มันก็จะสวยๆเลยนะ โอเคเพื่อนๆครับผมจะใช้กรุ๊ปนะครับ <coughs> กรุ๊ปมีเรื่องสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะฮะว่าเวลาปูมันเข้ารอบเนี่ย มันก็สามารถออกได้ หรือถ้าเกิดรอบเล็กไปแล้วปูมันตัวใหญ่ มันก็สามารถเอาก้ามเนี่ยเข้ามาแค่หยิบเหยื่อ แต่ตัวมันก็ยังอยู่ระหว่างงาอยู่ <coughs> กินเหยื่อเสร็จปั๊บมันก็ออกไปได้ หรือ บางตัวเข้ามา แล้วเหยื่อหมด มันก็กัดรอบออกไปได้กูก็เลยมามองว่า ไอ้พวกนี้เนี่ย เห็นไหม มันจะตกปูดำได้ไหม โอเคมีคนเคยทำคลิปตกปูม้าและมันได้นะฮะ แต่กูอยากลองกับปูดำมันจะได้ไหมเพราะว่าจากที่กูวางอวนปูดำเอ้ยวางอวนปลากระบอก ปูมันติดอวนมันก็ติดแงกอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันไม่หลุดไปไหน อันนี้ก็ น่าจะมีค่าสถานะเท่ากันเนาะ ก็วันนี้กูจะมาลอง ดูว่ามันจะติดปูดำได้ไหมมันจะวางปูดำได้ไหม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กูเพื่อให้กูทดลองอะไรต่างๆนานาเกี่ยวกับทะเล และนี่คือรายการ ชาวเลแลบ โอเคครับเพื่อนๆ <coughs> ก็วิธีการนะครับก็คือว่าเดี๋ยว กูจะใช้สายเอ็นอันเนี้ย ใช้สายเอ็นเล็กนะครับ ในการเป็นสายสะดึงเวลาดึงขึ้นมาเวลาผูกกับเนี้ย ผูกกับตะกั่วเนี่ยไอ้ผูกกับ ลูกหมุนเนี่ย นี่ของใหม่เลยยังไม่ได้ใช้ แต่เนี้ยของเก่า เคยเอาไปลองแล้ว แจ่ม <coughs> แต่ว่ามันจะ <laughs> กุ๊บไม่รู้วิธีเก็บเว้ยว่า มันเก็บยังไงนะครับมันก็เลยจะอีลองงงแงงโอเค คือยาวมากเห็นไหม และนี้ก็คือเบอร์7ทั้งหมดนะครับ เห็นสายปะ อันนี้คือเบอร์7ทั้งหมดรูมก็จะใหญ่หน่อย คือยาวมากดูนะ ซื้อ เนี่ยแม่งยาวมากยาวเลยยาวอีกเนี่ย ยาวประมาณ1เมตรนะครับความยาว ประมาณ1เมตร เนี่ย ความยาว ยาวมาก ประมาณ1 เมตรได้ พอเมตรหนึ่งมันอยู่แค่นี้ อยู่แค่หัวนมกุ๊บเนี่ย ดูดิ แล้วมันคือมันจะคล้ายลักษณะคล้ายกระโปรงอ่ะ ใครที่เคยใช้ก็จะรู้เลยเนาะเนี่ย แล้วนะคล้ายกระโปรง หรือหัวเจ้าสาววะ ไอ้ไม่ใช่ <laughs> ก็เนี่ยแหละ ก็วิธีการมัดก็ผมจะใช้ตะกั่วถ่วงนิดนึงนะครับการมันลอย ก็ตะกั่วจะประมาณแค่นี้ ประมาณ อันนี้มันกี่กรัมมันจำไม่ได้แล้วแต่เป็นตะกั่ว ที่พ่อเขาเอาไว้ทำอวน พ่อเขาเอาไว้ทำอวนปลากระเบนนะครับอันนี้เป็นตะกั่วพ่อ มาเดี๋ยวเราจะเอามามัดกันดีกว่า ก็มัดปกติเลยเหมือนเบ็ดตกปลาเลย เอาตะกั่วใส่ป้าย ไม่ต้องพิถีพิถันมากนะครับ แค่นี้แล้วก็มัดกับลูกหมูเอ้ยลูกหมุน จะไปใส่ไม้ไง เนี่ย เหมือนตกปลาเลย ใช้เงินง่ายๆไม่ต้องยากมาก เงียบ เงียบเรียบร้อย เปิกลักษณะจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อตรงกลาง ไอ้ตรงตะกร้อนี่กัน เขาเรียกตะกร้อปะตะกร้อดิ เกะกะให้ละ <laughs> พาดไหลไปก่อน <coughs> เหยื่อ เราก็จะใช้ปลาเหยื่อทั่วไปนี่แหละ แต่ว่ามันจะยัดเข้าไปได้ปะวะ เดี๋ยวขอชำแหละแป๊บนึง หยดเสือเอ้เหยื่อสดมากไม่ใช่หยดเสือ แล้วก็ยัดเข้าไปในนี้ยัดเข้าไปเลย ไม่ต้อง มีพิธีกรพิธีการอะไรมากมาย ยัดได้ก็ยัดยัดไม่ได้ก็ทิ้งไป มันก็จะสวยๆเลยนะ ยถากรรมอุ๊ย เดี๋ยวอันนี้ กูจะทิ้งตรงนี้ก่อนนะอันนึง แต่ว่า นี่กูลืมบอกกูจะเอาขึ้นมาไว้ข้างบนหน่อยๆนะ ให้มันมาเกี่ยวกับลูกหมุนน่ะ เพราะเกิดว่ามันอยู่ข้างล่างเนี่ย ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ก็กันเหนียวนะครับเอาขึ้นมาข้างบนหน่อย เอามาเกี่ยวกับอะไรก็ได้ ลืมเลยนะ ช่างมัน ตามนี้แหละ เราจะรู้คำตอบไปพร้อมกันเดี๋ยวอันนี้จะโยนตรงนี้แหละ ว้า เวนติดต้นไม้ เดี๋ยวโยนไปแอ่งนั่นน่ะ ลงไปแล้ว เดี๋ยวอันที่สองกูจะไว้อย่างงู้น และอันที่สามก็ข้างหน้าอันที่สี่คือท้ายเรือ เดี๋ยวขอทำก่อน โอเคครับเรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวเราจะมาดูตอน เดี๋ยวกูไปเก็บรอบก่อน ให้เดี๋ยวเก็บกลับมา มาดูว่า มันจะมีอะไรไหมถ้าเกิดจะไม่มีอะไรแล้วก็วางไปเรื่อยๆนะพอตอนเย็นเดี๋ยวกูก็ออกมาวางรอบอีกมาวางอวนปลากระบอกอีก <coughs> โอเคเดี๋ยวเจอกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้กุ๊บทดลองอะไรเกี่ยวกับทะเล คอมเมนต์ไว้แล้วก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเก็บรอบก่อนเดี๋ยวกลับมา โอเคเพื่อนๆครับตอนนี้กูก็กลับมาแล้วนะครับก็ อันที่อยู่ท้ายเรือเมื่อกี้กูไปกู้แล้วนะครับมันไม่มีอะไรเลยมีแต่ขยะ ก็เดี๋ยวจะมากู้อันนี้กัน แดน ตรงประตูเนาะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ค่อยมากู้ ไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่า แป๊บนึงนะ นี่ ติดแหลกล้านหมด คืองี้ จะอธิบายไงดีวะเนี่ย ไอ้นี่มาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย จากที่สันนิษฐาน นะครับ ปลา มะเขือ มันน่าจะมากินเหยื่อ และไอ้ปูนี่ ปูใบ้แม่งก็เลยมากินปลามะเขืออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์ก่อน ทีนี้แหละดู ปูใบ เละตุ้มเป๊ะเลย คือจริงๆอ่ะเวลาตกอ่ะเท่าที่เคยดูคลิปพี่จูจูเนาะ พี่จูจูเขาตกปลา อะไรเอ๊ะตกปูอะไรวะปูม้า คือจริงๆตกแล้วมันต้องเฝ้านะครับปกติกูก็เฝ้าแหละแต่ว่า อยากลองทิ้งแบบ รอบไง สุดท้ายแม่งเละๆขนาดนี้ ดูดิ แล้วปูใบ ปลดยากด้วยไม่กล้าจับมัน เป็นปูดำยังกล้า ไอ้สัสมันจะพลิกอย่างเดียวเลย คือแม่งหนีบแล้วหนีบเจ็บหนีบ ถ้าเกิดเทียบแบบงูก็เหมือนงูนาคอนด้า ดึงแม่งเลย แต่ว่าโคตรอร่อยดูดิ กิน ดำ มือดำเลย เดี๋ยวกูไปขอกู้นู้นก่อนนะครับ เดี๋ยวมา โอเคเพื่อนๆครับก็ไม่มีอะไรติดเหมือนเดิม ก็เดี๋ยวตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะมากู้กันอีกทีนึงนะน้ำมันก็กำลังลงแล้วแต่ว่าช่วงนี้น้ำมันเสียนะครับโอเคเนาะเดี๋ยว เรามาเจอกันอีกรอบนึงคือตอนเย็นนะครับแล้ว อันนี้คือแค่การทดลอง ในคลองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย กูจะไปลองในป่าน่าจะเป็นคลิป ในป่าเนี่ยอาจจะลองหลายคลิปนะครับเพราะว่า บางครั้งในป่านี้อาจจะไม่มีป่านี้อาจจะมี คลิปถัดไปจะ วางเป็นเบ็ดลาวเลย เดี๋ยวต้องรอดูนะดูเรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้กุ๊บสั่งอะไรหลายๆอย่างมาแล้วอย่างลอบกลม ที่กุ๊บเคยทำนะที่ เป็นก๊อปเซินเจิ้นอะ ที่ทำเองอะ ตอนนี้สั่ง original มาแล้ว ของแท้จากออสเตรเลียและประเทศจีน จะมารีวิวด้วย จะมาลองจริงๆด้วยนะครับแต่ว่าลูกหนึ่ง ราคาแบบ มหาศาลมากนะครับ แล้วก็ คือตอนนี้กูกำลังทดลองอะไรหลายๆอย่างนะครับ ด้วยที่ว่า อีกคนพูดอย่างนั้น อีกคนพูดอย่างนี้ ไอ้คนนั้นเซียนอย่างนั้น ไอ้คนนั้นเซียนอย่างนี้ ก็เนี่ยก็หลังจากนี้ก็จะมี รายการชาวเลแลบนะครับ ก็เป็นรายการย่อยๆของชาวเลนั่นแหละ ก็คือจะทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการทดลองเหยื่อทุกเหยื่อ เอาปูไปให้ปูกิน เอาปูไปดักปู เอาปลากระเบนไปดักปู ปลากระบอกไปดักปู หอยไปดักปู เอางูไปดักปู หมู ไก่ แต่ไก่ทำไปแล้วนะ หลายอย่าง ก็ยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับ แล้วก็กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเย็นๆเรามาเจอกันอีกทีเนาะ ไป โอเคเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ กูจะมากู้ ใช้คำว่ากู้ได้ปะวะ เก็บเลยแล้วกันนะ แต่ว่ากูยังกู้อยู่ เอางี้ดีกว่า จะมาเก็บเบ็ดนะครับ ที่จะเรียกว่าอะไรวะ เก็บอวนตกปูดีกว่า <laughs> เริ่มสับสน จะมาเก็บแล้วมาดูว่ามันจะมีอะไรไหมนะฮะ ไปดู มาดูมันจะมีอะไรไหม ดึกดึกเฮ้ยตึงจริงตึงจริง เอาถ่ายหน่อย ก็ถ่ายแล้ว ตึงจริงๆ ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยวะ เฮ้ย มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แต่แดน เหยื่อก็หมด เหยื่อก็หมด เอาไว้งี้ก่อน ผมจะมาเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ไปเดี๋ยวไปท้ายเรือ ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอ้กิ่งไม้ สงสัยมันต้องรอ ไม่มีอะไรเหมือนกัน โอเคเพื่อนๆครับก็ น่าต้องรอแหละน่าต้องรอเวลาสมมุติว่าเรามาตกใช่ปะ เวลามันกินแล้วมันจะตึงอ่ะเหมือนคลิปหนึ่งที่ กุ๊บเคยใช้เชือกตกปูนะครับมันจะเป็นลักษณะเดียวกัน หรือไม่เดี๋ยวกุ๊บมาทำคลิปในบ่อให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะลองมานั่งเฝ้าดูว่าเชือกมันตึงหรือเปล่า เวลามันกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆนะ ตอนที่กุ๊บกลับมาจากเก็บรอบอะ ให้อันท้ายเรือมันได้นะครับแต่ว่ามันตัวเล็กไงตัวแค่นี้เอง กุ๊บก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็ปล่อยทิ้ง มันไม่ได้โทฟี่อ่ะ แต่วันนี้เราก็ได้แค่ อะไรนะปูใบ้ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้ไขดีกว่าเนาะ มาแก้ไขในส่วนที่เรา พลาดก็คือหน้าต้องเฝ้านะครับ แล้วเดี๋ยวก็อาจจะตกแถวรอบเรือนี่แหละ เพราะว่าแถวนี้มันได้ประจำนะครับแล้วก็เหยื่อหายประจำ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่ได้มีโทฟี่อะไรให้ดูนะครับ คลิปหน้าแก้ไขให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อยากให้ทดลองอะไรเกี่ยวกับทะเลอีกอยากให้ลองเหยื่อลองอุปกรณ์ อะไรก็คอมเมนต์เข้าไว้คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กรุ๊ปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ